เด็กน้อยคนนี้เขามาทำอะไรคะ มาทำอะไรคะ
มาซื้อ มาซื้อของเล่นค่ะ
ซื้อเนื่องในโอกาสอะไรคะ
ในโอกาสมารีวิวค่ะ
โอ้ หนูสอบได้ที่อะไรนะ
สอบได้ที่สองค่ะ
โอ้ ในฐานะสอบได้ที่สอง ไหนเหรอ ของเล่น โอ้ จะมาหาในฐานะสอบได้ที่สอง อืม เอา
อันนี้ได้ไหม
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
โลตัสสวัสดีครับ ขอเชิญพนักงานอาราบิเคียที่แผนกครับ ขอเชิญพนักงานอาราบิเคียที่แผนกครับโลตัสขอบคุณครับ
ในฐานะที่สอบได้ที่สอง เลยมาเลือกของเล่น ตายแล้ว ของเล่นคืออะไรยังไม่รู้ อะไรอ่ะ
ถูกปากก็แพง
สอบได้ที่สองต้องการรางวัลค่ะทุกคน แต่คงจะไม่ได้หรอกคาดว่าวันนี้น่าจะเลือกยาก น่าจะไม่สำเร็จ เพราะว่าของเล่นทุกชิ้น รู้สึกว่าจะมีหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องตาต้องใจเลย ถ้ามีจะไม่ทำท่านี้
ต้องฟัง เอาไว้เข็นน้องเล่น
<laughs> อือ น่าจะไม่ น่าจะไม่ปลื้ม น่าจะไม่ปลื้ม เอาละค่ะเนาะ พาเด็กเลือกของเล่นกันค่ะ เดี๋ยวเราค่อย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามชมเด็กเลือกของเล่นเป็นของขวัญที่สอบได้ที่สองค่ะ